สิบเก้า ปีแห่งความภูมิใจ ปตท.คว้า หก รางวัล รัฐวิสาหกิจดีเด่น มุ่งดำเนินธุรกิจยั่งยืนอย่างสมดุล เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล รัฐวิสาหกิจดีเด่น เอส โอ อี Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด รัฐวิสาหกิจไทยมากกว่าความภูมิใจ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Beyond Pride Award Sustainability ให้แก่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือปตท.โดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศ ประธานกรรมการ พร้อมด้วย ดร.คงกระพัน อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ และคณะกรรมการบริหาร ร่วมรับรางวัล รวม หก รางวัล ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ดร.คงกระพันกล่าวว่า นับเป็นความภาคภูมิใจยิ่งของปตท.ที่ได้รับรางวัลแห่งเกียรติยศในวันนี้ สะท้อนศักยภาพการบริหารธุรกิจแบบยั่งยืนในทุกมิติ ตามวิสัยทัศน์ ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน โดยมีภารกิจหลักในการสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ควบคู่กับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในครั้งนี้ ปตท.ได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น จำนวน หก รางวัล ประกอบด้วย หนึ่ง รางวัลคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจดีเด่น เกียรติยศ มอบให้คณะกรรมการปตท.ที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรภายใต้การกำกับดูแลที่ดี มีธรรมาภิบาลและโปร่งใส พร้อมบูรณาการความยั่งยืนเข้าไปในการดำเนินธุรกิจสอง รางวัลการบริหารจัดการองค์กรดีเด่น เกียรติยศ โดยปตท.ให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ดีเลิศ หรือ Operational Excellence เพื่อพัฒนาขีดความสามารถและสร้างความแข็งแกร่งจากภายในหรือ Strengthen Core Business พร้อมพัฒนาบุคลากรและปรับโครงสร้างองค์กรให้มีความคล่องตัวและสอดคล้องกับกลยุทธ์เพื่อการเติบโตอย่างต่อเนื่องสาม รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืน จากการที่ปตท.ดำเนินธุรกิจด้วยแนวคิดยั่งยืนอย่างสมดุลในทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้การกำกับดูแลที่ดี พร้อมพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนไทย สี่ รางวัลการดำเนินงานอย่างรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม กลุ่มปตท.ได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญ เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการบริหารจัดการชุมชนใน สี่สิบห้า พื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด ผ่านการดำเนินงาน สาม ด้าน คือ Smart Farming ส่งเสริมการนำนวัตกรรม เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการเพาะปลูกอย่างเหมาะสม เช่น โรงเรือนอัจฉริยะ และระบบ ไอ โอ ที โซลาร์เซลล์ลอยน้ำ Smart Marketing ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยสามารถพัฒนาสินค้าได้ สี่สิบห้า รายการ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ Community Based Tourism ส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่มีชุมชนที่สามารถพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยว มีทักษะในการบริหารจัดการธุรกิจและช่องทางการตลาดได้โดยตนเองถึง หก พื้นที่ ห้า รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์ โครงการนวัตกรรม ท่อนาโนคาร์บอนจากก๊าซธรรมชาติของเสียไฮโดรคาร์บอนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ท่อคาร์บอนระดับนาโนเมตร หรือคาร์บอนนาโนทิว ซี เอ็น ที เอส มีคุณสมบัติเด่นที่นำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา และสามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งการผลิตวัสดุ ซี เอ็น ที เอส เป็นอุตสาหกรรมต้นน้ำของ Conductive Material Polymer Composite Material อี วี Value Chain และ Smart Electronic ที่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ ด้านนวัตกรรมให้เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคอาเซียน และส่งออกไปทั่วโลกได้ในอนาคต หก รางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่น ด้านนวัตกรรม โครงการยีสต์ทนร้อนที่มีความสามารถในการผลิตเอนไซม์ย่อยแป้งที่ผิวเซลล์ Innotherm สามแปดศูนย์ จี เอ เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นภายในประเทศทั้งหมด ซึ่งได้จดอนุสิทธิบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสามารถพัฒนาให้ยีสต์มีความสามารถผลิตเอนไซม์ย่อยแป้งได้เองที่ผิวเซลล์ ด้วยการใช้โปรตีนฐานยึดเกาะเอนไซม์ชนิดใหม่ของโลก สามารถแข่งขันได้กับยีสต์แห้งทางการค้าที่นำเข้าจากต่างประเทศทำให้ลดการนำเข้าและการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ รวมถึงใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางชีวภาพของประเทศไทย ปตท.ในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติยังคงมุ่งมั่นรักษาเสถียรภาพทางพลังงานให้กับประเทศ ดำเนินธุรกิจบนหลักยั่งยืนอย่างสมดุล รวมทั้งดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม พร้อมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ดร.คงกระพันกล่าวในตอนท้าย สืบจากข่าวรายงาน